สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามชาละวัน ชาแนลนะครับ ก็ช่วงนี้จะห่างหายจาก การลงคลิปไปสักพักใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ก็ไม่ค่อยมี มีตังไปเช่าพระมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับสำหรับวันนี้ก็ มีพระเข้ามาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็เลยจะเอาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ซึ่งเป็นพิธี ดีมากใหญ่มากครับ ของวัดอารามหลวงในกรุงเทพเรานี่แหละ ก็เลยเอาเพื่อนๆได้ชมด้วย นะครับ เป็นรุ่นนี้แล้วครับผม นี่ครับ รุ่น พญายักษ์วัดแจ้งครับ รุ่น มหาโภคทรัพย์ครับผม นะครับ วัดแจ้งก็คือเนี่ยวัดวัดอรุณ ราชวราราม ราชวรมหาวิหารนะครับ เป็นวัดอารามหลวงนะครับ ของ กรุงเทพมหานครอยู่ฝั่งธนแถววังพระราชวังเดิม นะครับ เป็นวัดอารามหลวงนะครับ คือหรือเรียกกันง่ายๆคือวัดอรุณนะครับ วัดอรุณหรือวัดแจ้ง ตามภาษาที่เรียกกันนะครับ ซึ่ง การจัดสร้าง เหรียญรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เป็นรูปหล่อมีเหรียญแล้วมีมีพระผงแล้วก็ เนี่ยรูปหล่อร้อยองค์แบบนี้ครับเนี่ยที่กำลังจะให้เพื่อนๆได้ดูนะ เป็นการจัดสร้างครั้งแรกในรอบ สองร้อยห้าสิบ ปีนะครับ รุ่นมหาโภคทรัพย์ วัตถุประสงค์เพื่อการบูรณะปฏิสังขรณ์ถนนโบราณและสาธารณูปโภค ทั้งพระอาราม เลยครับ พระอารามหลวงเนี่ยพิธีพระมหาภิเษกหน้าวัด อรุณราชวราราม ปลุกเสกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จัดสร้างด้วยเยอะ เยอะเหมือนกันครับจำนวนการจัดสร้าง แต่ละเหรียญ นะครับ เพื่อบูรณะ ถนนโบราณใน ในพระอารามนั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าชาละวัน ชาแนลได้ได้อะไรมาบ้างครับ เนี่ยครับทั้งหมดนี้ เป็นของวัดอรุณทั้งหมดเลย ซึ่งตอนนี้กระแสมาแรงมากครับ ซึ่งในรายการที่เล่นหากัน ตามหากัน มากมายไก่กองเยอะเลยครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ตอนนี้ตอนนี้จะเหลือเหลือน้อยและเนื้อหลักๆที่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 เขาเล่นหากัน จะจะไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนเลยครับนี่ อันนี้จะนี่จะเป็นเนื้อผงนะเดี๋ยวดู ดูเนื้อ เนื้อเนื้อนี้ก่อนแล้วกันครับ เนื้อผงนี้ก่อนแล้วครับอันนี้เป็นผงเนื้อผงรวมมวลสารนะครับของรุ่นนี้ ซึ่งมีมีมวลสาร เยอะแยะมากมายนะครับที่ ที่ทางวัดได้เอามาหลอมเป็นเป็น พญายักษ์วัดแจ้งรุ่นนี้นะครับนี่เป็นเนื้อผงนะครับ เนี่ยด้านหลังจะเป็นวัดอรุณนะครับเนี่ยวัดอรุณที่ที่ รูปนี้คล้ายๆกับรูปที่อยู่ในเหรียญบาทนะครับเหรียญบาทของของ ของที่เราใช้กันอยู่ ทุกวันเนี่ยครับ เนี่ยเป็นรูปนี้เลย คล้ายๆกันเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่เป็นเนื้อเนื้อผงนะครับ เนื้อผงก็มีสองด้วยกันสองสีนะมีสีแดงกับสีเหลือง ผมก็เลยเช่ามาให้เพื่อนดูสีเหลือง สีเดียว ครับแล้วถัดไปก็จะเป็นเหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อ เนื้อนวะนะครับ อันนี้นวะ หรือเรียกใน ในภาษาของวัดที่เขาจัดสร้างนะครับคือเรียกเนื้อทองสำริดเดช ถ้าเราเรียกภาษาที่เราเราก็คือเรียกเป็นเนื้อนวะเนี่ยครับด้านหลังจะเป็นเหมือนเหมือนที่อยู่ในเหรียญบาท เนี่ยครับวัดอรุณ วัดอรุณราชวนารามนะครับ เนี่ยครับเป็นรูปยักษ์ นะครับ สวยงามมากครับตอนนี้จะ เนื้อนี้หมดแล้วนะครับที่วัดไม่มีนะครับเนี่ยเนื้อเนี้ย เนื้อนวะเนี่ย ที่ผมเอามานี่คือไปไปแบ่งเข้ามานี่ หายากแล้วครับตอนนี้หายากมาก หาไม่ได้แล้วครับแล้วถ้าหาได้ก็จะเป็นราคาสูงมาก แต่เหรียญนี้เนี่ยเนื้อผงยังพอมี แล้วก็เหรียญนี้ที่จะจะให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยยังมีอยู่นะครับยังพอมีนี่อันนี้จะเป็นรูปรูปหล่อลอยองค์นะครับ เนื้อทองแดง อันนี้รูปหล่อลอยองค์เนื้อทองแดงนะครับ นี่ เป็นแบบนี้แล้วครับ เนี่ยนี่นี่เนื้อทองแดงนะครับลอยองค์เนื้อลอยองค์นะครับเนี่ย อันนี้ยังพอมียังมีอยู่นะครับที่วัดยังมีมีให้ให้ให้หากันอยู่ตอนนี้ เนี่ยครับ ใต้ถังจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับแล้วก็จะมีโค้ดอยู่ด้านบน เนี่ยครับโค้ด เนี่ยครับ หนึ่งเก้าแปดสี่สี่หนึ่งเก้าเจ็ดสี่สี่ เนี่ยครับเป็นแบบนี้เลย เป็นยักษ์ที่ ยักษ์ของวัดอรุณนะครับ หรือวัดแจ้ง นี่ครับนี่ นี่เลย นี่รูปหล่อนะครับ หล่อร้อยองค์ แล้วนี่ก็จะเป็นอีก อีกรูปหล่อร้อยองค์กันแต่เป็นเนื้อ เนื้อทองสำริดเดช แต่แต่ที่เราเรียกก็คืออันนี้ก็คือเนื้อเนื้อนวะครับ แล้วตอนนี้รุ่นนี้ไม่มีแล้วนะครับที่วัดไม่มีแล้วเนี่ยครับ เป็นเนื้อนวะเหมือนกัน ที่วัดไม่มีแล้วครับมัน คนกว้านซื้อก็ไปหมดแล้วซึ่งสวยมากครับเนื้อนวะ ที่วัดหมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้วก็เลยเอามาเพื่อนได้ดูกัน นี่ครับด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ นี่เนื้อนวะนะครับเนี่ยสององค์ อันนี้นวะอันนี้ทองแดง นะครับหมดแล้ว แล้วเนื้อต่อไปก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญเหรียญนี้มี เป็นที่นิยมมากครับเหรียญเหรียญรูปไข่สีสีต่างๆเนี่ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีหลายสีสีแดงสีเขียวสีเหลืองนี่นะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน สี่สีนะครับมีห้าสี เป็นลายธงชาติอีกเหรียญหนึ่งซึ่งจะเป็น เอ่อ เป็นเป็นเหรียญทองแดงนะครับ เนี่ยเป็นเหรียญทองแดง แต่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเนื้อเงิน ด้านหน้านี่จะเป็นเนื้อเงินนะครับก็ทำทำเนื้อเงินไว้ด้านหน้า เนี่ยด้านหน้าเป็นเนื้อเงินเนี่ย แต่จริงจริงๆแล้วเป็นเหรียญทองแดงนะครับ แต่ด้านหน้าจะเหมือนเงินเป็นเงินเงินอยู่ครึ่งหนึ่ง นะครับเนี่ย เหรียญนี้เป็นที่นิยมมากตอนนี้ราคาสูงมากครับ สูงจนแบบสูงมากๆเลยครับอันนี้พอดีผมโชคดีหน่อย คือไปปิดมาในราคาที่วัดวัด วัดวัดวัดจำหน่ายนะครับ ไม่ได้ไปซื้อข้างนอกก็เลยได้ราคาที่ที่ตามราคาไว้ก็คือราคาของวัด นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาไปไปคูณคูณเกือบสิบ คูณสี่คูณห้าไปนู่นนะครับ จากราคาที่ออกจากวัด เหรียญนี้สวยมากครับหลายมีสีแดงสีน้ำเงินแต่นี่เป็นเหรียญ หนึ่งจุดห้า นะครับมันจะมีถ้ามีอีกเหรียญนึงคือ สามจุดห้า ที่ราคาจะแพงมากๆเลย นะครับ สามจุดห้า ก็จะเหรียญใหญ่กว่านี้นิดนึง เหมือนกันแบบนี้เลยแต่ถ้าเป็น สามจุดห้า เซนอันนี้ หนึ่งจุดห้า เซน เนี่ยครับ หนึ่งจุดห้า เซน ไม่ใหญ่นะครับนี่เหรียญเล็กๆเป็นเนื้อทองแดง ด้านหน้าเป็นเงินครับ เนี่ย นะครับเนื้อทองแดงหน้าเงินเหรียญเหรียญเล็กๆครับเนี่ยแต่แพงมากครับตอนนี้ แพงมากแพงแบบจนแบบ แบบ เช่าเช่าเช่าไม่ลงอ่ะหมายถึงว่า แพงมาก นะครับ และนี่อีกเหรียญหนึ่ง ก็ถือว่าอยู่ในรายการที่เนี่ย สามจุดห้า จะเป็น จะเป็นไซส์ขนาดนี้เลยครับ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ย ผมปิดมาแพงมากเป็นเหรียญเงินนะครับเนี่ย อันนี้เหรียญเงิน สามจุดห้า เซนเนี่ยเดี๋ยวเทียบกันอันนี้อันนี้ หนึ่งจุดห้า อันนี้เหรียญสีเนี่ย หนึ่งจุดห้า อันนี้ สามจุดห้า นะครับ อันนี้ก็ไปพอดีเนี่ย ไปแบ่งปันที่วัดได้จากที่วัดนะครับไม่ได้ซื้อมาจากข้างนอก ไม่ได้เช่ามาจากข้างนอกถ้าข้างนอกราคาเหรียญนี้น่าจะอยู่ประมาณ ตอนนี้นะครับหลัก เกือบครึ่งหมื่นไปแล้วครับตอนนี้ราคา เกือบครึ่งหมื่น นะครับ อันนี้ผมก็ปิดไปปิดราคาวัดมาก็ สองพันกว่าบาทเหรียญนี้ครับ สองพันครับราคาที่วัดสองพันนี่เหรียญเงินนะครับเนี่ยดูสิ สวยงามครับ เนี่ยด้านหลังจะเป็นเป็นเหมือนที่อยู่ในเหรียญบาทนะครับเป็น วัดอรุณ เนี่ยครับ นี่เป็นเหรียญเงินครับ นะครับตอนนี้เหรียญเงินทุกชนิดในวัด ไม่มีแล้วแล้วก็เหรียญนี้ก็เป็นนวะนี่ก็ไม่มีแล้วครับเนี่ยนวะเหรียญนี้ เหรียญนี้ไม่มีแล้วครับ นวะเหรียญนี้หมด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 แล้วครับ แต่มีเหลืออยู่นี่ทองแดงนี้แล้วก็ แล้วก็เนี่ยเนื้อผง เนื้อผงนี่ยังยังเหลืออยู่นะครับเนื้อผงเนี่ย ยังมีให้เช่าหาบูชากันอยู่นะครับเนื้อผง เนื้อผงยังมียังอยู่ แล้วก็เรื่องแล้วเหรียญที่เป็นสีนะครับทุกชนิดไม่ต้องไม่ต้องหาเลยครับ แพงมากตอนนี้แพงมากแล้วในวัดก็หมดแล้วด้วย ผมไปได้ซึ่งซึ่งไปได้มาในในวันนี้ก็คือ เขาเปิดให้จองแล้วรู้สึกว่ามีคนจองแล้ว แล้วไม่มารับหรือยังไงประมาณเนี้ยทางวัดเลยเอาออกมาวางให้ให้เช่าบูชากัน ซึ่งผมก็ไปไปได้มาหนึ่งเหรียญ ครับแล้วก็นี้เป็นเนื้อ ทองสำริดเดชสำริดเดชคือนวะเนื้อนวะ ตอนนี้ก็หมดแล้วอันนี้หมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้วที่วัดแล้วครับ เนี่ยหมดแล้วแต่มีอันนี้กับนี้ครับยังพอมีเนี่ยทองแดงกับ ผ้าผงอันนี้ไม่มีแล้วอันนี้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วถ้าเป็นสีหมดทุกชนิดนะครับ ถ้ามีก็จะเป็นราคาที่ ข้างนอกหรือว่าคนที่เขา มาปล่อยขายนะแพงมากแล้วนี่ก็จะเป็นด้ายสิญจน์ที่ปลุกเสกในพิธีเหมือนกัน จะแถมมากับพระ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน วัดเนี้ยมีมี จริงๆแล้ววัดอรุณเนี่ย ในนี้การจัดสร้างครั้งนี้เป็นสองร้อยห้าสิบปีนะครับรุ่นเนี้ยถึงจะสร้างเพิ่งจะสร้างเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบสองร้อยห้าสิบปีเลย ที่วัดจัดสร้างนะครับ เป็นเป็นที่ พิธีใหญ่มากจะมีเกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสก มากมายแล้วก็หลวงหลวงพ่อพัดบุญยกโมก็ก็มาร่วมปลุกเสกในพิธีนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับทางเราแล้วก็คงจะประมาณนี้ ก็เอา มาให้เพื่อนได้ดู กันแล้วก็ลองไปเช่าหาซื้อนะครับเป็นตอนนี้เป็นที่นิยมมาก ในบรรดาของ ของที่เขา เล่นในเหรียญ ยักษ์อะเหรียญแบบแบบเนี้ยแบบเวทท้าวเวสเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ท้าวเวสนะครับนี้เป็นยักษ์ ยักษ์ที่เหนือเหนือกว่าท้าวเวสสุวรรณ ในในบรรดายักษ์นะครับ เป็นยักษ์ที่เป็น เป็นมีบารมีสูงเป็นเป็นต้นตระกูลของท้าวท้าวมหาพรหมเลยถือว่ามีอิทธิฤทธิ์สูง ตาม สูงกว่าท้าวเวสสุวรรณอีกนะครับเนี่ย อิทธิฤทธิ์สูงกว่าท้าวเวสสุวรรณแล้วยศยศศักดิ์เขาอยู่ในชั้นพรหมเลยครับซึ่งมาประดิษฐานอยู่ที่วัดวัดอรุณนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดที่อยากเช่าหาตอนนี้วัดอรุณที่วัดอรุณยังพอมีนะครับ วัดอรุณเป็นวัดหลวงนะครับและอารามหลวงของ ของของกรุงเทพมหานครนะครับผม เป็นวัดในพระราชสำนักประมาณนี้ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ามี อะไรคลิปหน้าจะลงอะไรก็ขอให้เพื่อนๆติดตามอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ